ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกับจุ๋มอีกคลิปเนาะวันนี้วันที่อะไรวันที่สามสิบนะสามสิบตุลานะคะเมื่อคืนนี้ ป้าดงานไหลเรือไฟอยู่นครพนมลูกค้าเอ้ย อีกสามอีกอีกอีกสองกิโลเข้าได้ถึงตัวเมืองอ่ะ จุ๋มอยู่ตรงนั้นอ่ะประมาณสองชั่วโมงค่ะ <laughs> ท้องจนอืดจนบวมนะคะ ท้องอืดท้องบวมแล้วก็ ป้าดแสบตา คนสมาหลายแท้ สรุปกะเดินทางออกจากบ้านเอาออกจากบ้านจุดนี้นะนาท่อนเนี่ยนะ ตั้งแต่หกโมงครึ่งเนาะประมาณหกโมงครึ่งเกือบทุ่มหนึ่งนะ ได้ที่จอดรถนะเกือบห้าทุ่ม ต่อ เป็นวิน เลยเห็นแค่สามลำสี่ลำสุดท้ายแล้วหมดแหละ นะคะอาลังอยู่ แต่ว่ามันบ่มักตรงที่ไอ้ เบิ่งน้อยๆ <laughs> นะคะ ค่ะกลับมากันรถติดอีกเป็นชั่วโมงโอ้ย เพื่อจะมอนเพื่อนตีหนึ่ง นะคะวันนี้จะเป็นมีดประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ เจ็ดนิ้วหกนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วนะคะ ปุ๊บนะคะ เหล็กแหนบตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุดน้ำมันตามสูตรของช่างนะคะกับเหล็ก เอช ยู พี เก้า นะคะ ส่วนมากจะเป็น เหล็กแหนบกับ เอช ยู พี เก้า หายใจอยู่นี่ เหล็กอันอื่นมันค่อนข้างที่จะบ่ค่อยทำนะคะ ถ้าทำ โดยเฉพาะบาเลื่อยอยู่แถวนี้หายาก มีแต่เหล็กขี้ตัวเด้อแจ้งไว้ก่อน อย่าเชื่อช่างง่าย <laughs> อย่าเชื่อช่างง่ายขณะจุให้ช่างเฮ็ดบางเทื่อจุจะไปเบิ่งได้ถ้าตอนเริ่มการเฮ็ดมาซันมันตัวแล้วพวกนี้ นะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะมามาเริ่มเลยดีกว่า อันนี้มันจะเป็นทรงคล้ายๆโบวี่กันนั่นแหละ กล้องมองไงเห็นชัด อันนี้โบวี่นะคะ นะคะ จุดอัด อัดคลิปด้วยนะคะแล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะคะ โบวี่นะคะเล่มนี้นะคะด้ามไม้พยุงนะคะ ชุดพยุงนะคะเล่มนี้จะเป็นพร้อมฝักนะคะเดี๋ยวความยาวก่อน ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่แปดนิ้วนะคะเล่มนี้ กว้างสุดนะคะจะอยู่ที่สองโมเมนต์ หนึ่งจุด หนึ่งจุดเจ็ดนะคะกว้างสุดจะอยู่ที่หนึ่งจุดเจ็ดนะคะ สันหนา สันหนาห้ามิลนะคะด้ามยาวนะคะด้ามยาว ด้ามยาว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะบลืงโบอันนี้คือเบิ่งงงงงัง โอ้ยมันเคยมาทางนี้ สี่จุดเก้า นะคะ เล่มนี้จะพร้อมฝักพยุงนะคะ ฝักพยุง สวยนะคะ ใส่โมเสกนะคะ เดี๋ยวนี้บางเล่มที่ว่าบ่มีโมเสกจุบไปเฮ็ดราคาต่ำลงอยู่เด้นะคะแต่ว่าถ้ามีโมเสกขึ้นมามากันนี้เดี๋ยวจุ๋มจิลองคิดลองเอากระดาษที่ไกลๆทำบนก่อน ตัดได้บ่ กระดาษไกลๆแถวนี้ อืมได้เด้อ นะคะ เล่มนี้มาหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ลดสุดแล้วเด้อ ห้าสิบว่ากันอีกลดสุดแล้วหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะหนึ่ง เก้าเก้าศูนย์นะคะรวมส่งนะคะปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ จาก สองพัน กว่านะคะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะคะชุดไม้พยุงสวย มาตัวนี้ก็เป็นโบวี่อีกแบบหนึ่งนะคะไม่มีฝักแต่ว่าทำ ไอเขาเรียกว่าเดี๋ยวจะไปเอากับไอ พี วี ซี เข้ารูปให้เบิ่งสักก่อน เดี๋ยวลูกค้าถาม อันนี้มีดเล่มไหนวะมีดน้อย อ๋อ จะประมาณนี้นะคะ พี วี ซี เข้ารูป นะคะ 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 พี วี ซี เข้ารูปอันนี้แถมยังแถมพอสิบเดือนอยู่นะ นี่ค่ะ พี วี ซี เข้ารูป จะวางมั่งไหนดีจะได้เห็นชัดนี่เนาะ อันนี้แบบแถม มันก็บอกเห็น วางนั่นนี่เกะกะ ถ้าจับให้เบิ่งนะคะ มา เบลวี่โบวี่นะคะขัดเงากระจกนะคะตัวนี้ ขัดเงากระจกนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่แปดนิ้วนะคะความกว้างกว้างสุดนะ กว้างสุดมองไหนดีมองนี้เนาะ หนึ่งจุดเก้า นะคะสันหนานะคะ สันหนาจะอยู่ที่ห้ามิลนะคะด้ามยาวนะคะ ห้าจุดเก้า นะคะ ด้ามไม้ ยุงนะคะ อืมแบบนี้ว้ายต้องได้กรีดใหม่ โอ้ต้องเทคมใหม่อันนี้ค่ะ ต้องได้ทำคมใหม่นะคะให้มันมันมัน คือบอลนี้ ต้องเฮ็ดคมใหม่ นะคะตัวนี้ต้องได้ทำคมใหม่นะคะ ตัวนี้ไม่มีฝักนะคะ มันคัดเงากระจกนะคะส่วนอันนี้นะ หนึ่งสองเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ มาเล่มที่สามอันนี้ก็เป็นโบวี่นะคะ โบวี่ด้ามไม้พยุงนะคะด้ามไม้มงคล นะคะเหล็กแหนบนะคะสันหยักนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะสันหนา สันหนาห้ามิลนะคะด้ามยาวนะคะด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่สี่สิบเก้า ด้ามยาวจะอยู่ที่สี่สิบเก้า อันนี้ค่ะว่าต้องห่วงฟิตอยู่แล้ว แต่ถ้าแบบคมแบบอะไรคัดเงาอันนี้มันสีบ่ค่อยอันนั้นปานใด นะมาพร้อมกับซองหนักนะคะหนังวัวแท้อัดลายจระเข้นะคะ นี่ นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ หนึ่งห้าเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาตัวนี้ตัวนี้จะน้อยกว่า ห้านิ้วนะคะกว้าง จะ หนึ่งจุดห้า นะคะสันหนา หนาสุดจะอยู่ อยู่ที่ห้ามิลนะคะสี่มิล เหมาะสำหรับแร่อันนี้นะ อันนี้ สี่จุดห้า ทางด้ามด้าม สี่จุดห้า ด้ามไม้พยุงนะคะ สี่จุดห้า ด้ามไม้พยุง โอ้ คือสีลมหนาวกับบ่หนาวอันนี้ตอนนี้เปิดเปิดคมอีกนิดนึงนะคะ คมมันไม่หวาน ตอนนี้เฮ็ดคมอีกนิดนึง นะคะ พร้อมซองหนังนะคะ เล่มนี้หนึ่งสองเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย หนึ่งสองเก้าศูนย์นะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเล่มนี้ทีนี้ เล็กแนบให้เป็นลายอันนี้นะคะ ลายแบบนี้ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง นะคะสันหนา สันหนาห้ามิลนะคะห้ามิลห้า ห้าครึ่งเนาะ กว้างสุดนะคะจะอยู่ที่หนึ่งจุดแปดนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้วนะคะอันนี้จะทำเป็น พี วี ซี เข้ารูปแบบนี้ให้นะคะ พี วี ซี เข้ารูปให้นะคะ เกียดกันให้นี้ นะคะ พี วี ซี เข้ารูปให้นะคะเรื่องนี้ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยพร้อมกับแบบนี้นะแต่ว่าบ่แม่นทรงนี้แบบนี้ ฮะ ทำทำฝักแบบนี้ให้นะคะปิดอย่างนี้ สินค้ามีประกันทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดกันใดจุ๋มก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จุ๋มมีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย